พ่อแม่เช่าแก้วทำให้โอ้โหมันโล่งไปหมดเลย หลังนะ ท้องนั้นมันยุบไปหมดเลยมันโล่งอ่ะหัวโล่งไปหมดเลย มาหายขาดตอนนี้หายขาดจริงๆอะนะทั้งปวดทั้งเมื่อยอะไรไม่ที่ก่อนยังไปหาคนอื่นยังปวดเมื่อยอะไรนี้ไปหาพกพระตอนนี้มันดีหมดทุกอย่าง แบบไม่น่า แต่ถ้าไปหาพระไปนั่งวิปัสสนาแล้วท่านก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ให้ช่วยตัวเองให้เอาออกเองเอามันจะออกได้ไงเราไม่รู้เรื่องอ่ะ แต่แม่ท่านรู้หมดเลยอ่ะอ๋อทุกอย่างมันถูกต้องหมดเลยและที่ปวดหัวที่ก่อนปวดตั้งแต่เด็กๆเลยนะปวดหัวเนี่ย มันหายหมดเลยอ่ะ มันโล่งตอนพอแม่บอกหลุดออกมาแล้วลูก ท้องก็แฟบ มันโล่งหัวก็ เบาไปหมดเลยทุกอย่างกงกรรมอะไรที่มันมีอยู่ออกหมดเลย โดนทำโดนผีเข้าโดนผีไตโหงอีก ออกหมดทุกอย่างอ่ะมันสบายหมดเลยทุกอย่างนี้แล้วสวดมนต์สบายเลยตอนนี้สบายมากโอ้โห หมอ ไม่ได้ช่วยทำให้เราหายนะแม่ช่วยช่อแก้วจะทำให้หายนะ หมอไม่ได้ช่วยให้หายนะให้ทุเลาเฉยๆอย่างเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอะถ้าเราไปทำมันได้ไหมมันไม่ได้หรอกทั้งปวดหัวมาตลอดชีวิตเนี่ยตั้งแต่อายุ5 ขวบใช้ยาหม่องไม่เคยคิดว่ามันจะได้อย่างนี้เลยนะ โอ้โหสุดยอดบอก แม่ที่นี้ก็สุดยอดแล้วไม่ไปที่ไหนหรอก